เรียนพี่น้องประชาชนครับ เจ้าของประเทศตัวจริง เจ้าของอำนาจอธิปไตยครับ ผมมีเรื่องจะสื่อสารกับทุกท่านนะครับ หลังจากที่มีคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ หลายท่านแสดงความกังวลว่ามีชื่อของผมปรากฏอยู่ในกรรมการบริหารพรรคที่มีนโยบายในการแก้ไขกฎหมายมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง นะครับ เรื่องดังกล่าวเป็นข้อเท็จจริงนะครับ ผมเป็นอดีตกรรมการบริหารของพรรคก้าวไกล และเห็นชอบกับ สามร้อย นโยบายที่ทำให้พรรคก้าวไกลชนะการเลือกตั้งเป็นอันดับหนึ่งของประเทศนี้ครับ และผมเองก็พร้อมจะรับผิดชอบไม่ว่าจะเกิดกรณีใดขึ้นก็ตาม แต่ผมอยากให้ทุกท่านมั่นใจนะครับ สิ่งเหล่านี้ไม่สามารถที่จะหยุดยั้งความตั้งใจของผมได้ ไม่ว่าผมจะเหลือเวลาในการทำงานมากหรือน้อย ผมคิดว่านั่นไม่ใช่ประเด็นครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรามีปัญหากับอำนาจอธิปไตยในประเทศนี้ และผมอยากจะบอกว่าเวลาที่ผมมีอยู่ ไม่ว่าจะยาวหรือสั้นก็ตาม ผมจะทำทุกวิถีทาง จะทำงานหนักเพิ่มเป็นสองเท่า สามเท่า เพื่อทำให้นโยบายที่ผมหาเสียงไว้ ว่าจะทำสภาให้โปร่งใส มีประสิทธิภาพและเป็นของประชาชนนั้นสำเร็จให้ได้ ผมอยากให้ทุกคนมีความหวังนะครับ ว่าสิ่งที่พวกเราทำอยู่นี้เรามาถูกทางแล้วครับ และเรากำลังจะเปลี่ยนแปลงประเทศไปด้วยกัน สู้ต่อไปด้วยกันนะครับ
จุดไฟให้ฟ้า สว่าง จะไม่ยอมมองกลับหลังพอแล้วคำว่าพ่ายแพ้พอแล้วความอ่อนแอที่เคยได้ ผ่าน